ดราม่าดาว TikTok รับงานโคฟเป็นโรเซ่ BLACKPINK เมืองไทย เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นเรื่องราวที่บลิงชาวไทยกำลังให้ความสนใจ พร้อมวิจารณ์อยู่ในขณะนี้ ภายหลังมีผู้ใช้สมาชิก Twitter ค่ะ ได้เข้ามาตั้งคำถามถึงอินฟลูเอนเซอร์สาวรายหนึ่งทำคอนเทนต์แต่งตัวคล้ายนักร้องไอดอลเกาหลีชื่อดังอย่างโรเซ่ BLACKPINK โดยเธอได้ออกมารับงานรีวิว รวมไปถึงงานเสริมเพื่อสร้างรายได้ต่างๆ พร้อมมีการอ้างว่าเป็นโรเซ่เมืองไทยอีกด้วยนั้น โดย Twitter ต้นทางค่ะได้ระบุว่าไม่รู้ว่าเจ้าตัวได้เงินหรือเปล่านะ แต่ทั้งแบรนด์ทั้งร้านค้าก็พยายามหาคนที่มี image คล้ายศิลปินมาสร้างกระแสหากินกับชื่อเสียงจริง ๆ แล้วทำไมต้องติดแท็กโรเซ่เอามาใช้สร้างกระแสด้วย ซึ่งภายหลังจากที่ทวิตดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้กลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน และต่างพากันคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นอาทิ คนหนึ่งพยายามขนาดไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้ที่ดังขนาดนี้เพราะความสามารถด้วย แต่อีกคนแค่หน้าเหมือนก็มีงานเข้ามาแล้ว หัวอกคนเมนโรเซ่อยากรู้ ใครชอบชีบ้างก่อน พยายามไม่สนใจแล้วนะ แต่ว่าช่วงนี้เอาใหญ่และมันจะไม่ดราม่าเลยค่ะ ถ้าไม่มีชื่อของศิลปินในการรีวิวต่างๆ จริงค่ะ เห็นแรกๆก็ว่าน่ารักดี แต่หลังๆเริ่มรับงาน เริ่มเอ๊ะ เมนโรเซ่รู้สึกอึดอัดอะขณะที่ชาวเน็ตบางกลุ่มค่ะก็มองว่าเรื่องนี้มันไม่ผิดหรอกที่อยากเหมือนไอดอล เพราะเชื่อว่าใครหลายๆคนก็อยากเหมือนศิลปินที่เราชื่นชอบ ทั้งนี้ยังพากันร่วมส่งกำลังใจให้กับสาวอินฟลูเอนเซอร์รายนี้ อาทิ เจ้าของช่องอย่าคิดมากนะครับ ต่างคนต่างความคิดเป็นธรรมดาของคนสวยอยู่แล้วสำหรับผมพี่น่ารักในแบบของพี่ครับ ไม่เหมือนใครทั้งสิ้น เราเคยเจอเธอที่มอ ตัวจริงน่ารักมาก สู้ๆ อย่าไปสนคนที่ไม่รู้จักเรา แค่คนที่ให้กำลังใจและเข้าใจเราดีกว่า สู้ๆค่ะ